เขาอยู่ไหนนะอืม
ลิลลี่นี่สำหรับเธอ
โอ้ขอบคุณมากนะ
เฮ้อ อืม
อืมหัวเราะกันเข้าไปเถอะ ฉันอยากให้ผู้ชายคนนี้เป็นของฉัน
เออฉันจะช่วยเธอเองสาวน้อยอืม
อ่า
นี่คือทางออก <laughs>
อ่า หา
อืม
เออ
อ่าฮะ
อืม
บายที่รักอืม
เป็นเดทที่ perfect ที่สุดเลย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย อืม ฉันรักเธอนะ
ฉันก็รักเธอเหมือนกัน เฮ้ย
อุ๊ยเออ ฮะ โอ๊ย
ฮ่าเธอนี่พิลึกจริงๆเอาสิ
เธอก็เหมือนกันมาถ่ายรูปกัน หืม
อืม
หืมโอ้
เฮ้อโอ้ยฉันมองไม่เห็น้เลยอ้า
โอ
อ้าย
ขอโทษจ้าขอโทษนะ
อืม yes
หาเฮ้ย
ฮะ ไง เฮ้ย
เฮ้ย หา
โอ้ขอโทษจ้า อ่า
อ่า
เออเดี๋ยวฉันซ่อมให้นะ ฮะเออ ฮะอืมอ่า
ทำอะไรของเธอนะ
อ่ะเออเปล่าจ้าหืมหืม
ว้าว
เอ๊ะอ่าฮะ ฮะอืมอืมอืม perfect ฮะ
ว้าวเท่กว่าเดิมอีกนะเนี่ย อืม
เย้ มั่ว อืมอืม อืม
หา หืม
ฮะอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
อืมโอเค
อืม
อ่า โอ้แย่แล้วฉันลืมวัดขนหน้าแข้งจะทำยังไงเขาถึงจะไม่เห็นได้ล่ะ อ่า
ว้าวเธอเล่นโยคะเหรอ
อ๋อ
สุดยอดเลยนี่ของเธอ
ขอบใจจ้ะอ่า โอ้ย
โอ้โอ้
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ โอ้ โอ้เร็วเข้าโอ้
ลิลลี่ดื่มนี้เร็วเข้าอ่าฮะ
โอ้ขอบใจนะ
โอ้ โอ้โอ้เสียงอะไรนะ
อ่าอะไรเนี่ย
อี
โอ้เออโอ้ ฮะ เธอ
เฮ้เฮ้เฮ้หืมเฮ้ อ่าอื
<laughs> อ้าม
มอืม
อ๋อ
รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อืมอือหืออ่าฮะ ไงล่ะ อือหือฮะ
หา
หืมไง
ว้าวลิลลี่เล็บเธอสวยจังเลย
เออเอาจริงดิ
<laughs> อ่าฮะอืมเออเออ
เออ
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 ขอบใจมากนะ
อ่าอืม
หืม
อย่างน้อยเล็บนี้ก็มีประโยชน์บ้างล่ะ
หาเฮ้ยลิลลี่มีปากกาไหม
อ๋อ มีสิ
หืม
ฮะ เออ
เฮ้ย
ฉันนี่ซุ่มซ่ามจัง
หา
อยากได้ปากกาเหรอ
ใช่โอ้ขอบใจ
อ๋ออืม อ๋อ ฉันรักเขามากเลย
เฮ้ยลิลลี่ฉันลืมเอาหนังสือเรียนมานะขอยืมหน่อยได้ไหม
ฮะ อ่ะได้สิ
ฮะ
ขอบใจนะ
ฮะ <gasps> ไม่นะ
หาลิลลี่เธอทำนี่หรอ
ฮะเออเอออืม
ฉันเป็นคนทำเอง
โอ้จริงหรอ
อือหือ
น่ารักมากเลยขอบใจนะ
ฮะ
อืม
เอออืม อืม <gasps> อ่าอืม ทายสิใครเอ่ยฮะ
โอ้หวัดดี
โอ้โทษทีฉัน
เฮ้ยฉันอยู่นี่
ฮะฮะ ฮะเออ
เออมาอืมอืม
อืม ได้เห็นดีแน่โอ้ยเออ ใช่ได้เวลาสงครามแล้ว
โอ้
อ่ะ
เอาฉันไปเอาน้ำก่อนนะ
อืมอือ
เออ
อืม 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 ได้โอกาสฉันละอืมฮะ ฮะ
อืม
เรามาเริ่มกันใหม่เถอะนะ เธอเห็นด้วยใช่ไหม โอ้เย
เฮ้ยเป็นอะไรของเธอเนี่ยลิลลี่
่ โอ้ขอโทษจ้ะฉันแค่โอ้โอ้โอ้
ฮ่า เธอนี่เหยจริงๆ
เออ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  โอ้ไม่นะโทรศัพท์ฉันเออเออเออ เออ <gasps> เจอแล้วอ่าฮะ เออเออฉันเกลียดวันนี้จริงๆเลย เออ
อืมวิดีโอนี้ได้ยอดล้านวิวแน่เลย
อืมเออ
เออฮะอืม
เออฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเออ ฮะ
จำนี้แล้วเอาไปทำตามนะยะ
หา
อุ๊ยฉันนี่สงสารจัง
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
อ่าอ่า อ่า
ฮะ เอามาให้ฉัน ไม่ โอ้ย
เธอโอเคไหม
โอ้เอ็ดเธอเองเหรอ ไปให้พ้นนะ
อื
อืม
ม
กล้าดียังไง บ้าชะมัด ฉันเกลียดเธอ โอ้ โอ้พระเจ้า
I have to look good so he'll fall in love. I have to look good, I guess that's enough.
หืม
I'll make him mine and win him over.
ไม่อะ ไม่
He will be
โอ้นี่แหละ
we will be lovers.
โอ้ perfect
Mine, I'll win him over.
เช็คเช็คเช็คโอ้
Be mine,
โอ้ไม่นะ
I'll make him mine, I'll win him over.
อ่ะมาเรียบร้อยหืมอืม
Be lovers.
เฮ้ยร็อกซี่เธอลืม เอ่อ เอ่อ โทษที
เยี่ยมมากอืม ฮะ ไม่นะ ไม่นะ ฮะเจ้าแมวบ้า โอ้
ทำไมฉันถึงซวยแบบนี้นะ โอ้โอ้ โอ้ อ้าโอ้ นั่นมันอะไรน่ะ ขอบใจนะฮะ โอ้ นี่มันรองเท้าคู่โปรดฉันเลยนะ อืมอ่าฮะ เอาอืม อ่าฮะ อืม อ่า อ่าโอ้ ฮะ ฮะ perfect เลยฮะ ฮะ ฮะอือ
หา
เฮ้ย
นี่ผลสอบของเธอนะอืม
โอ้อืม
อืม อืม
ฮะ
อืม
เอบวกจริงดิ
อื ม
ว้าว
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เออ
หา หืม
ฮะอะไรนะใครเรียกฉัน
ลิลลี่เอ่อ
ฮะ
เย้
ฮะอะไร
yes
ฉันหมายถึงเออเออโอ้ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
หาฉันก็อยากได้ A บวกเหมือนกัน เธอเจ๋งจริงๆอ่า
ฮะ
เธอป๊อปมากเลยนะนี่ลองดูสิ
ฮะฮะ
โอ้ฉันไม่รู้ว่าฉันทำได้ไหมอ่ะอืม
โอ้ได้แล้วเธอจะต้องเสียใจ
อ่า โอเคลองสักตั้งก็ได้ ฮะ
Here we go, another challenge.
ว้าว
But they say, don't you make a will? One more task I have to manage. Let me do it the way I feel. Huh. I
โอ้ ฮะ
Meh. I just wanted you to know it's time to dream big, you're ready to go no matter what. No matter, no matter what.
ทำไมเธอถึงโชคดีแบบนี้
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะโอ้ <laughs> อือหือ
อ๋อ
ลิลลี่
อะไร
ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ
ไม่รู้สิ เธออีกแล้วเหรอ
นั่นแฟนฉันยาเออเออ เออ
เฮ้
เออ
ย
เออ
อ่า
โอ้ ฮะทาสวยดีนี่
เขาต้องเป็นของฉัน
เอ่อแล้วเธอคิดว่าไงล่ะ
อืมฉันจะคิดดูแล้วกันนะอ้อม
เออเอา
อืม คุณเคยประสบกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจบ้างไหมเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะ อืมอ๋อ